นี่ ค่าทำความสะอาดของนาย
ผมไม่ต้องการเงินของคุณหรอกนะครับผมต้องการแค่ให้คุณทำตามกฎครับ
นี่แกกล้าดียังไงมาสั่งสอนฉันเนี่ย ทำงานวันแรก ก็ต้องทำให้ประทับใจหน่อย
นี่คุณครับ ทิ้งขยะแบบนี้ไม่ได้นะครับ
แล้วมีปัญหาอะไรเหรอ
ที่นี่ไม่ใช่ที่ทิ้งขยะครับคุณน่ะต้องเก็บไปทิ้งในถังนะครับ
นี่คุณรู้ไหมว่าฉันเนี่ยเป็นใคร
ผมไม่สนหรอกครับว่าคุณเป็นใคร กฎก็คือกฎครับ
ฟังนะคุณยาม ฉันเนี่ยมาเป็นผู้จัดการที่นี่วันแรก เพราะฉะนั้นน่ะ ฉันจะทำอะไรก็ได้
นี่คุณเป็นถึงผู้จัดการ ยิ่งไม่ควรทำผิดกฎให้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับ
นี่ ค่าทำความสะอาดของนาย
ผมไม่ต้องการเงินของคุณหรอกนะครับผมต้องการแค่ให้คุณทำตามกฎครับ
นี่แกกล้าดียังไงมาสั่งสอนฉันเนี่ย
ผมไม่ได้สั่งสอนนะครับ ผมแค่จะบอกกับคุณว่าที่นี่เนี่ยไม่ใช่ที่ของคุณคนเดียวนะครับ
มันไม่จบแค่นี้แน่
ผู้หญิงสมัยนี้
กาแฟได้เลยครับ
ขอบใจมากจ้ะ
จ้าเอ๋น้องฮาร์ทลาเต้เย็นแก้วหนึ่งจ้ะเดี๋ยวพี่มดจะไปให้ท่านประธาน
ได้ครับครับผม ฟูนะครับ
อุ้ย ลุงทีสวัสดีจ้ามานั่งกินกาแฟแต่เช้าเลยนะคะเนี่ย
โอ้ยมันก็ไม่เช้าแล้วล่ะป้านี่มันก็เที่ยงแล้ว
<laughs> เออเนาะจริงๆด้วยค่ะเวลาเนี่ยมันช่างผ่านไปไวจริงๆเลยนะคะเนี่ยว่าแต่ลุงทีสบายดีไหมคะ
ก็เรื่อยๆแหละครับแล้วป้าล่ะ
ป้ามดก็เรื่อยๆเหมือนกันค่ะก็ทำงานบ้านไปวันๆ แต่ว่าวันนี้นะคะ ป้ามดมีเรื่องปวดหัวแต่เช้าเลยค่ะ
เรื่องอะไรล่ะ
ก็เรื่องผู้จัดการคนใหม่นี่นะคะแล้วลุงทีรู้ไหมว่าเขาทำอะไร
แล้วเขาทำอะไรล่ะครับ
นี่นะคะลุงทีนางผู้จัดการคนใหม่เนี่ยนะคะโยนแก้วกาแฟทิ้งใส่ใต้โต๊ะนะคะนี่นะป้ามดเห็นแล้วแทบจะเป็นลมเลยค่ะ
นี่ผมก็เจอมาเหมือนกันครับ
ฮะ
เขาเนี่ยไม่สนใจกฎอะไรเลยเนี่ย
นี่นะคะลุงที ป้ามดว่านะคะนางผู้จัดการคนนี้นะคะต้องเส้นใหญ่แน่ๆนะคะเขาถึงได้ทำตัวแบบนี้นะคะ
อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ยอมให้เขาทำแบบนี้อีกต่อไปแน่ๆ
เจ๋งเป้งไปเลยค่ะลุงทียังไงป้ามด ขอเป็นกำลังใจให้ลุงทีนะคะลุงทีนี่ช่างกล้าหาญจริงๆเลยค่ะ
ครับครับ
ปราโมทครับ ลาเต้เย็นได้แล้วครับ
ขอบใจมากนะจ๊ะน้องฮาร์ด ลุงทีคะงั้นเดี๋ยวป้ามดเอากาแฟไปเสิร์ฟท่านประธานก่อนนะคะ
ครับครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
ครับ
บ๊ายบายค่ะ มันเชื่อจังเลยเราเนี่ย
แม่บ้านทำอะไรกับเราแบบนี้เนี่ย คิดอะไรกับเราหรือเปล่านะ
นี่มันอะไรกัน พวกคุณเนี่ยทำงานกันยังไง
พวกเราก็ทำตามคำสั่งของคุณปาทุกอย่างเลยนะครับ
ใช่ครับ
คำสั่งอะไรฉันจำไม่เห็นได้ว่าฉันสั่งให้ทำแบบนี้
ก็เมื่อวานคุณปาให้พวกเราแก้แรงงานด่วนนะครับ
แก้ไขอะไรแก้ไขแล้วผลลัพธ์มันออกมาแย่กว่าเดิมอย่างเงี้ย
แต่ว่า
ไม่ต้องมาแก้ตัว พวกคุณเนี่ยมันไม่ได้เรื่อง
พวกเราต้องขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษ ขอโทษแล้วมันจะหายไหมงานเนี่ยมันพังไปหมดละ
เกิดอะไรขึ้น
ท่านประธาน
ฉันถามว่าเกิดอะไรขึ้น
คือไม่มีอะไรค่ะท่านประธาน พอดีพนักงานเขาทำงานผิดพลาดนิดหน่อยอะค่ะ
นี่พวกคุณมีอะไรจะพูดไหม
คือพวกเรา คือ คุณปาสั่งให้พวกเราแก้งานด่วนนะครับ ผมเลยทำตามคำสั่งของคุณปาครับ
คำสั่งอะไร
พอดี ปาสั่งให้พวกเขาแก้ไขงานด่วนนะคะ
แล้วทำไมต้องเสียงดังโวยวายขนาดนี้
ปาก็แค่อยากให้งานออกมาดีที่สุดนะคะ
ทำงานให้ดีที่สุด ไม่ได้หมายความว่าต้องตะโกนใส่ลูกน้อง พวกคุณทำงานต่อเถอะ
ครับครับ
คุณปา ฉันว่าเรามีเรื่องต้องคุยกัน
ค่ะ
เชิญนั่งค่ะคุณปา ที่ฉันเรียกคุณมาวันนี้เนี่ย เพราะว่าฉันจะมาพูดคุยเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของคุณ
ฉันไม่เข้าใจอะค่ะว่าท่านประธานหมายความว่ายังไง
พอดีว่าฉันได้รับเรื่องรายงานเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของคุณเนี่ยหลายครั้ง ทั้งการใช้อำนาจในทางที่ผิด วาจาที่ไม่สุภาพ แล้วก็ไม่เคารพกฎของบริษัทด้วย
ข้อมูลพวกนั้นเนี่ยมันไม่เป็นความจริงหรอกค่ะท่านประธาน ท่านประธานเนี่ยอย่าไปเชื่อเลยนะคะ
คือฉันก็ไม่ได้เชื่อใครง่ายๆนะ ฉันมีพยาน
พยาน ใครกันคะ
เชิญค่ะ
ท่านประธาน ท่านประธานเนี่ยให้ยามเนี่ยมาเป็นพยาน ตลกสิ้นดีนะคะ
ถึงคุณทีเนี่ยเขาจะเป็นแค่ยาม แต่เขาก็เป็นลุงของฉันนะคะ
ลุงของท่านประธาน
ใช่ค่ะ ลุงทีเนี่ยเขาเห็นพฤติกรรมของคุณทุกอย่าง ตั้งแต่ที่คุณทิ้งขยะไม่เป็นที่ จนไปถึงที่คุณใช้อำนาจข่มเหงพนักงาน
ฉันขอโทษนะคะ ฉันก็แค่
คุณก็แค่ใช้อำนาจในทางที่ผิด คุณคิดว่าคุณใหญ่มาจากไหนเหรอคะ ถึงได้ทำพฤติกรรมแบบนี้ได้
ผมเห็นพฤติกรรมทุกอย่างของคุณนะครับ คุณทำตัวไม่เหมาะสมกับตำแหน่งผู้จัดการครับ
ฉันขอโทษนะคะท่านประธาน ฉันจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วค่ะ
ฉันให้โอกาสคุณอีกครั้งก็ได้ แต่ถ้าคุณทำพฤติกรรมแบบนี้อีกเนี่ย ฉันคงต้องให้คุณออก
ขอบคุณนะคะท่านประธาน ฉันสัญญาค่ะว่าจะไม่ทำให้ท่านประธานผิดหวังค่ะ
ขอบคุณมากนะลุง
ไม่เป็นไรจ้าลาน
งั้นหนูฝากด้วยนะคะ
ครับเดี๋ยวผมจะจัดการเองครับ
สวัสดีค่ะลุงที
สวัสดีครับยามปลา
ปาอยากมาขอบคุณลุงทีนะคะที่ช่วยสอนทุกสิ่งให้ปาค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ ผมก็แค่หวังว่าคุณอาจจะเข้าใจครับ
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ ปาเนี่ยเข้าใจแล้วค่ะว่าการเคารพคนอื่นน่ะคือสิ่งที่ถูก และการใช้อำนาจในทางที่ผิดอ่ะเป็นสิ่งที่ผิดค่ะ
ผมดีใจด้วยนะครับที่คุณเข้าใจ
เออว่าแต่ ทำไมลุงทีถึงมาเป็นยามล่ะคะ จริงๆพักผ่อนอยู่บ้านก็ได้นะคะ
ที่ผมยังต้องมาทำงานที่นี่เนี่ยก็เป็นเพราะว่าผมเนี่ย ยังเป็นห่วงประธานหลานสาวของผมนะครับเธอน่ะยังอายุน้อยครับ
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
หลังจากผ่านการฝึกงานจากผมแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าคุณเนี่ยจะเป็นผู้จัดการที่ดีได้นะครับ คุณขาดแค่ต้องเรียนรู้ที่จะเคารพผู้อื่นนะครับ
ค่ะ ฟ้าเข้าใจแล้วค่ะ
ถ้างั้นก็เริ่มปฏิบัติหน้าที่ได้เลยครับ
รับทราบค่ะ ขอบคุณนะคะ
เชิญครับ